ไม่ว่าจะออกหรือไม่ออกเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิดนะครับแต่ว่าในทางที่หมอดูแลคนเนี่ยถ้ามันออกอ่ะอาจจะดูแลได้ง่ายแต่มันอาจจะทรมานเนาะเช่นน้ำมูกก็ไหลผื่นก็ขึ้นหรือกระทั่งแบบกลายเป็นแบบ รู้สึกว่ามันใช้ชีวิตลำบากแต่ก็ยังดีกว่ามันเก็บแต่ก็ไม่ควรจะให้มันออกมาแบบบ่อยๆเพราะว่ามันเหมือนกับเราเติมน้ำเสียใหม่เหมือนเนี่ยอันนี้เหมือนรูออกเนาะแล้วเราไปใส่น้ำเสียเร่งไฟเพิ่มตลอดนะครับ น้ำเสียเนี่ยจริงๆน้ำเสียเนี่ย พูดเป็นความเข้าใจแบบธรรมชาตินะครับ คนเราเนี่ยมีความเป็นธาตุน้ำนะไม่ใช่น้ำแบบ H2O นะครับความเป็นธาตุน้ำคือความชุ่มชื้นยืดหยุ่นไหลเวียนแล้วก็แบบเนี่ยมันถ่ายเทได้เนี่ยอยู่มากนะครับแต่ว่าเรากลับไม่ค่อยดูแลเอาง่ายๆคนชอบถามหมอว่าดื่มน้ำหายไหมใช่ดื่มน้ำก็ดีแต่บางทีมันไม่ใช่แค่น้ำนะบางทีเรากินผักผลไม้ความเป็นฉ่ำน้ำไหมกินออกไปทางเปรี้ยวทางหวานไหมที่มันเติมธาตุน้ำให้ชุ่มชื้นบางทีไม่กินเค็มกินมันกินเผ็ด หรือบางทีกินแบบพวกเบเกอรี่ที่มันแบบกระตุ้นให้มันแบบเหมือนน้ำแห้งเนี่ยครับ หรือไอ้ดื่มน้ำเนี่ยน้ำเปล่าไม่ดื่มไปดื่มน้ำแบบที่มันอย่างที่เมื่อกี้พูดเนาะไอ้น้ำเย็นน้ำหวานน้ำกาแฟหรือบางทีกลายเป็นน้ำที่มันกลายเป็นใส่แก๊สเข้าไปเช่นน้ำอัดลมไอ้ตัวเหล่านี้ครับน้ำที่ควรจะบำรุงชุ่มชื้นมันก็กลายเป็นน้ำที่เป็นโทษแทน รวมถึงน้ำที่เป็นของแสลงอย่างเช่นแบบพวก ของหมักดองของแปรรูปของที่มันมีผักมีกลิ่นฉุนๆคือจริงๆเรื่องนี้เคยทำไว้หมดในปีที่ผ่านมาเนาะสามารถเข้าไปดูได้นะครับเกี่ยวกับธาตุน้ำที่มันทำให้น้ำร้อนทำเสียแต่แค่จะรีวิวให้ฟังว่าปีที่ผ่านก็เจอเยอะครับพอน้ำเสียแล้วเกิดอะไรครับถ้าภายในคือเลือดข้น อันนี้คือเก็บไว้ภายในนะเก็บเก็บเก็บเลือดข้นมากๆก็เป็นอะไรครับไขมันเบาหวานอุดตันมันดันไม่ดีก็ความดันก็ขึ้นเหมือนเลือดมันต้องสูบฉีดเยอะ ตัวความดันก็แรงขึ้นถ้าตกตะกอนมากกว่านั้นอีกก็เป็นอะไรครับเป็นพวกซีสต์ เป็นเนื้องอก เป็นปูเป็นริดสีดวงเหมือนเนี่ยเหมือนข้างในเป็นท่อเนาะ มันแบบแห้งแห้งเราคิดสภาพเราต้มน้ำเรื้อรังวนไปวนมาครับมันไปเกาะที่ไหนก็เป็นปัญหาที่นั่นเนี่ยซีสต์เนื้องอก บางทีเป็นนิ่วที่เจอเป็นนิ่ว หรือถ้าเป็นหนักกว่านั้นก็อาจจะกลายเป็น ตัวมะเร็งได้นะครับที่มันค่อยๆแห้งแต่ต้องบอกว่ามันเป็นไฟที่มากทำให้น้ำร้อนนะครับไม่ได้แปลว่าน้ำมันอยู่ดีมันแห้งได้เองนะครับมันก็จะเป็นน้ำที่ร้อนด้วยนะครับแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะไปเริ่มมาจากแบบเริ่มแสบเป็นกรดเหมือนน้ำที่เป็นน้ำกรดนะครับน้ำร้อนมันออกมาก็มีปัญหาเรื่องระบบย่อยระบบ เกี่ยวกับตัวลำไส้แล้วก็บางคนก็น้ำแห้งในเชิงอุจจาระปัสสาวะก็ปัสสาวะบางคนเนี่ยร้อนบางคนปัสสาวะสีเข้มไม่รู้ตัว ก็หมอปกติเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือมันไม่ปกตินะครับมันควรจะปัสสาวะสีใส ไม่มีกลิ่นฉุนหรือไม่แสบไม่ขัดแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปนะครับอุจจาระก็เช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าโอ๊ยถ่ายแล้วแห้งฝืดหรือบางทีแบบถ่ายแข็งบางคนบอกอ๋อไม่เป็นไรคะ2-3 วันถ่ายทีต้องใช้ยาระบายอันนี้ก็ไม่ค่อยปกตินะครับเพราะมันเป็นระบบที่มันค้างแล้วมันออกไม่ได้ ทีนี้ กรณีนี้อาจจะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับว่าเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะเป็นอย่างนี้ครับนะครับก็แล้วอาจจะเหมือนถามเพิ่มเติมมาได้ว่าอันนี้เรียกว่าตระกูลเลือดน้ำเหลืองไม่ดีหรือเปล่าซึ่งมันเก็บไว้ภายในนะครับ แต่ถ้าเก็บไว้ภายนอกนะครับก็ ไม่ใช่เก็บไว้ภายนอกออกมาภายนอกเนี่ยคือมันเป็นกลไกธรรมชาตินะครับถ้ามันเก็บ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 มันก็มีปัญหาแต่บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนเก็บไม่อยู่หรือว่าเฮ้ยพยายามร่างกายมันช่วยต้องบอกมันช่วยเรามันช่วยก็พยายามออก เนี่ยมันปึ้งเปิดออกมา ถ้าออกมาข้างบนเป็นอะไรครับเลือดน้ำเหลืองไม่ดีเนี่ยจำไว้ง่ายครับมันออกไปทางเหมือนกับแพ้ง่ายเพราะมันแบบว่ามันเหมือนน้ำที่กำลังเดือดอยู่เยอะๆมันร้อนอยู่ข้างในมันก็เจออะไรกระทุ้นหน่อยมันก็ ปึ้งขึ้นมาง่ายเช่นภูมิแพ้อากาศ อากาศเปลี่ยน ขอเรียกว่าเป็นทางเดินหายใจแล้วกันอาจจะไม่ใช่อากาศเป็นฝุ่นละอองเจอทั้งอากาศเจอทั้งแบบบางทีอาหารอย่างเงี้ยครับ น้ำมูกไหล ระคายคอเสมหะมันขับออกมาเนี่ยเยอะๆนะครับไอเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นมีปัญหาออกมาทางเดินหายใจบางคนก็หายใจไม่สุดเนี่ยมันไม่ชุ่มชื้นนะครับ และที่สำคัญคือพอไปนานๆก็อาจจะตันตามโพรงจมูกเช่นเป็นไซนัสบางทีออกตาเป็นแบบน้ำตาไหลคันตาไอ้พวกเนี้ยครับก็อยากบอกว่ามันเป็นปัญหาเชิง ระบบตรงเนี้ยครับที่มันถูกตีขึ้นซึ่งบางทีแก้ไม่ถูกจุดไปกินยากดปุ๊บมันถูกกดไว้นะครับต้องบอกว่าถ้าแก้ปัญหา และสาเหตุได้เนี่ยมันจะไม่ต้องคอยกินยาไปตลอดหรือบางทีแค่ปรับเปลี่ยนตัวเองก็หายแล้วนะครับ
ค่ะมีคอมเมนต์นะคะจากคุณธนวัฒน์หลันนะคะบอกว่าไฟขึ้นกับน้ำเสียเป็นไปทั้งคู่ได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ไฟขึ้นกับน้ำเสียค่ะเป็นไปควบคู่กันได้ไหมคะ
เป็นไปควบคู่โดยสัมพันธ์แบบส่งเขาเรียกว่าเป็นไปด้วยกันได้เลยครับคือไฟเนี่ยมันมากใช่ไหมครับพอไฟมากเนี่ยน้ำมันก็ร้อนข้น
คู่
พอร้อนข้นมากๆมันก็เหมือนกับเหมือนเราตั้งหม้อแล้วมันแบบไม่ค่อยล้างหม้อตั้งข้นไปเรื่อยเหมือนพวกตั้งน้ำแกงหรือเอาไปแกงกะทิก็ได้เลือดเราจะมีความเป็นน้ำเป็นเลือดเป็นน้ำเหลืองเนาะคล้ายๆแกงกะทิเนี่ยนะ ตัวเปรียบเทียบนะครับมันร้อนเรื้อรังแล้วเราไม่ค่อยได้แบบถ่ายเทมันอ่ะมันก็จะร้อนก่อนพอร้อนก็เริ่มแห้งแห้งก็เริ่มข้นข้นก็เริ่มเสียง่ายเหมือนน้ำในแม่น้ำนะครับมันร้อนเกินไปก็ข้นแห้งเสีย ทีนี้ ที่เมื่อกี้พูดว่ามันออกมาทางเนี้ยมันคือความสัมพันธ์เนอะไม่ได้แปลว่ากรดมันจะออกมาทางจมูกนะครับมันคือมันก็แปลเปลี่ยนเป็นเสมหะคือเราเข้าใจว่านี่คือเขาเรียกว่ามองแบบธรรมชาติมองแบบความสัมพันธ์ของธาตุแล้วก็เป็นเรื่องของพลังงานมันแปลออกมาเป็นทางร่างกายได้ ถ้าทางใจก็มีนะครับบางคนเก็บไว้ก็คือเป็นซึมเศร้าเป็นเก็บอารมณ์ความรู้สึกไม่ดีมันก็จะรู้สึกห่อเหี่ยวมันแห้งอยู่ข้างในอ่ะมันไม่มีเนี่ยภาษาไทยมันดีนะครับคือเขาเรียกไม่มีชีวิตชีวาไม่ชุ่มชื้นไม่กระชุ่มกระชวยมันห่อเหี่ยวมันแห้งแล้งเห็นไหมครับเป็นภาษาที่เกี่ยวข้องกับความเป็นธาตุน้ำทั้งนั้นเลยถูกไหมครับ ก็แชร์มาได้นะครับใครรู้สึกว่ามีปัญหาอย่างนี้แล้วมาจากสาเหตุอะไรบ้าง ก็ชวนนะครับ ทีนี้พอมันออกมาทางเดินหายใจแล้วเนี่ยมันก็กระทบไปที่ตากับที่หูอย่างที่บอกเนาะมีอันนึงที่เป็นช่องทางออกเช่นกันนะครับคือผิวหนังของเรา ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ผื่นคัน แล้วก็บางทีกลายเป็นร้อนเป็นแสบเป็นแดงไปหมดเลยนะครับบางทีเป็นสิว สิ่งต่างๆแล้วเนี่ยหมอเจอบ่อยมากนะครับในปีที่ผ่านมา ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีความเหมือนกับภูมิแพ้ผิวหนังอ่ะถ้าเป็นภาษาทางวิชาที่เขาไปเรียกนะบางทีก็ตรวจไม่เจอแพ้อะไรถ้าตรวจเจอก็ดีไปก็เลี่ยงไม่ตรวจไม่เจอซึ่งไม่ว่าจะตรวจเจอหรือไม่เจอเนี่ยกลไกการรักษาควรจะปรับสมดุลที่น้ำให้มันสะอาดให้มันดีขึ้นนะครับไม่ใช่ไปกินยาแก้แพ้ไปทาบางทีก็ทาสเตียรอยด์บ้างทาพวกเนี้ยครับมันไม่ใช่การแก้ที่ต้นเหตุนะครับมันเหมือนกับเนี่ยครับปึ้งขับออกมาตามผื่นตามผิวตามอะไรแล้วครับปิดฝามันปิดฝามันปิดกบกบกบไว้มันก็จะค้างค้างก็จะกลับไปเหมือนเมื่อกี้ที่หมอบอกอีกกลายเป็นอะไรครับเป็นน้ำเสียน้ำเน่าภายในซีสต์เนื้องอกมะเร็งริดสีดวงอะไรไปปังนานา ดังนั้นจริงๆแล้วไม่ว่าจะออกหรือไม่ออกเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิดนะครับแต่ว่าในทางที่หมอดูแลคนเนี่ยถ้ามันออกอ่ะอาจจะดูแลได้ง่ายแต่มันอาจจะทรมานเนาะเช่นน้ำมูกก็ไหลผื่นก็ขึ้นหรือกระทั่งแบบกลายเป็นแบบ รู้สึกว่ามันใช้ชีวิตลำบากแต่ก็ยังดีกว่ามันเก็บแต่ก็ไม่ควรจะให้มันออกมาแบบบ่อยๆเพราะว่ามันเหมือนกับเราเติมน้ำเสียใหม่เหมือนเนี่ยอันนี้เหมือนรูออกเนาะแล้วเราไปใส่น้ำเสียเร่งไฟเพิ่มตลอดนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าปัญหาสาเหตุเนี่ยบางทีมันสัมพันธ์กันแหละที่ไฟกับน้ำเนี่ยก็เจอบ่อยเหมือนที่ ธนวัฒน์คุณธนวัฒน์ถามมานะครับ เขาชื่อเล่นว่าฮ่องเต้แหละเนาะ <laughs> พี่ไม่จะรู้จักฮ่องเต้ฮ่องเต้นะ ก็ ดีนะครับที่มาแบบเหมือนแชร์กันจะได้แบบพอยิ่งถามก็ยิ่งต่อยอดการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับทีนี้ไอตัว ที่ออกมาเนี่ยมันก็มีการออกอีกแบบนึงครับแต่มันอาจจะไม่ออกนอกผิวหนังแต่มันออกตามช่องที่มันออกได้คือตามข้อนี่เหมือนเป็นข้อต่อเนาะเหมือนเวลาเราเจอน้ำอุดตันอะไอตามท่อเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าพอมันไปสุดตามข้อเนี่ยมันจะปูดออก บางคนก็ข้อบวมข้ออักเสบบางทีก็ข้อร้อนแดงหรือบางคนก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับ มันเป็นการที่ข้อเสียตระกูลนึงเนาะคือข้อมันจะแบบรู้สึกว่า เจ็บปวดง่ายๆอาจจะยังไม่ทันบวมนะแต่มันจะปวดได้ง่ายเพราะมันเป็นภาวะอักเสบอยู่ หรือถ้าบางคนอักเสบเรื้อรังจะกลายเป็นอะไรครับ ข้อมันจะแห้งก็กลายเป็นข้อฝืดข้อติด มันมีภาษาของมันนะเช่นจับโปงเนี่ยแต่มันเป็นภาษา ทางแผนไทยเนาะบอกว่าเรียกง่ายๆว่าถ้ามันบวมหรือมันร้อนเนี่ยก็คือเป็นข้อปูดขึ้นมาอันนี้ก็มีปัญหาซึ่งเคยเจอมาแล้วครับบางคนเนี่ยกินยาแก้อักเสบแก้ปวดก็ไม่หายเพราะว่ามันปวดจากข้างในที่ไม่มีปัญหาครับแต่เราไปแก้ผิดทาง สาเหตุหลายอันเลยครับการใช้งานมีปัญหาร้อนภายในน้ำเหลืองเสีย แต่ว่าพวกตระกูลน้ำเหลืองเสียเนี่ยจะมีแสลงเป็นพิเศษอีกอันหนึ่งคือไม่ใช่แค่อาหารรสจัดหรือว่าหมักดองที่บอกไปเป็นพวกหน่อไม้ ปลาหมึกแล้วก็ผักมีกุฉุนน่าจะบอกไปแล้วเนาะว่าผักมีกุฉุนนี่ก็แสลงเหมือนกันเช่นชะอมสตอหรือว่าพวก กระถินเงี้ยเนาะ แต่ทีนี้พอเรื่องน้ำเนี่ย มันมี ความเป็นเขาเรียกว่าการเป็นออกได้หลายทางนะครับบางทีเนี่ย พอกระเปาะที่มันตามข้อนี่มันอาจจะเห็นชัดแต่บางทีมันเป็นกระเปาะภายในเช่นกระเปาะตามลำไส้กระเปาะตามมดลูก อันนี้ก็อาจจะใกล้เคียงกับซีแหละแต่ว่าหมอจะพูดว่าบางทีมันเป็นการพยายามดันแต่มันดันไม่ไปเช่นพยายามดันทางอุจจาระมันดันไม่ออกเพราะอุจจาระเราก็แข็งแต่ว่าน้ำเสียมันก็พยายามจะออกมันเป็นทั้งไฟที่มากน้ำที่ข้นหรือลมที่พยายามดันก็ปูดเป็นพวกริดสีดวง ถ้าในมดลูกก็ปูดเป็นพวก ช็อกโกแลตซีสต์ออกมามันพยายามออกหรือบางทีประจำเดือนแทนที่จะออกมาแล้วนะแต่ออกมาแบบดำๆคล้ำๆออกมาแล้วปวดท้องออกมาแล้วมีภาวะแบบตกขาวเหม็นๆร่วมด้วยอันนี้ครับเป็นพวกน้ำเสียที่ออกมาทั้งหมดเลยเห็นไหมครับบางคนก็เหงื่อเหม็นเนี่ยเยอะไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียภายในหรือน้ำเสียที่ขับออกมาล้วนแต่ไม่สมดุลควรจะปรับสมดุลนะจ๊ะ